ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้พบกันประจำ วันอาทิตย์ วันที่ ยี่สิบ เดือนที่สาม ในหัวข้อเรื่อง จงทำให้พลังแห่งการสร้างสรรค์ในตัวคุณทำงาน และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรม ในพระธรรม ยอห์นบทที่ สิบหก ข้อที่ สามสิบสาม เราบอกเรื่องนี้กับพวกท่านเพื่อท่านจะได้มีสันติสุขในเรา ในโลกนี้ท่านจะประสบความทุกข์ยาก แต่จงมีใจกล้าเถิด เพราะว่าเราชนะโลกแล้ว ยอห์นบทที่ สิบหก ข้อที่ สามสิบสาม พี่น้องคะ คำที่แปลว่าโลกในข้อพระคัมภีร์ข้างบน คือคำว่าจักรวาล cosmos ในภาษากรีก จักรวาลคือโลกตามที่มันเป็นด้วยโครงสร้างและระบบของมัน และเนื้อหาทั้งหมดของมัน รวมถึงผู้อยู่อาศัยและการงานของพวกเขา เช่นสิ่งที่ถูกสร้างขึ้น หรือสร้างสรรค์ หรือก่อตั้งขึ้น จากนั้นในพระธรรมฮีบรูบทที่ สิบเอ็ด ข้อที่ สาม เราพบคำภาษากรีกอีกคำหนึ่งว่า เอโอน ที่แปลว่าโลก เอโอน คือเวลา หรือยุค หรือระบบปฏิบัติการภายในจักรวาล มันคือการทำงานของจักรวาล และนั่นเกี่ยวข้องกับช่วงเวลาของผู้อยู่อาศัยต่างๆ ความหมายของสิ่งนี้คืออะไร จงระลึกว่าพระเยซูตรัสว่าเราได้ชนะ cosmos แล้ว นั่นหมายความว่าพระองค์ได้ชนะโลก และเนื้อหาทั้งหมด ผู้อยู่อาศัยทั้งหมด การงาน ฤทธิ์อำนาจ และความสามารถของพวกเขา แต่คุณจะเห็นว่าเมื่อมนุษย์บริหาร โลก อะไรก็ตามที่ถูกสร้างขึ้นมา หรืออะไรก็ตามที่พวกเขาพบเจอในแง่ของโครงสร้าง หรือระบบปฏิบัติการสามารถถูกควบคุมได้ มนุษย์สามารถสร้างเอโอนของตนได้โดยการควบคุมจักรวาล ดังนั้นพวกเขาจึงสามารถลองใช้เนื้อหาของจักรวาลเพื่อส่งผลต่อคุณได้ พี่น้องคะ แต่ข้อเท็จจริงก็คือด้วยเลมาของพระเจ้า คือพระคำของพระเจ้าในปากของคุณ คุณสามารถเอาชนะสิ่งใดก็ตามที่อยู่ในจักรวาลที่กำลังถูกดำเนินการ ประดิษฐ์ หรือถูกสร้างให้ต่อต้านคุณในเวลาของคุณ และในยุคของคุณ ในพระธรรมฮีบรูบทที่ สิบเอ็ด ข้อที่ สาม กล่าวว่า โดยความเชื่อเราจึงเข้าใจว่า พระเจ้าได้ทรงสร้างจักรวาลด้วยพระดำรัสของพระองค์ ดังนั้นสิ่งที่มองเห็นจึงเป็นสิ่งที่เกิดจากสิ่งที่ไม่ปรากฏให้เห็น พี่น้องคะ อย่านั่งเฉยและปล่อยให้ซาตานและพรรคพวกของมันอาละวาดและบิดเบือนสิ่งต่างๆรอบตัวคุณ จงซ่อมแซม วางกรอบ ทำให้สมบูรณ์แบบ และฟื้นฟูสิ่งต่างๆในเอโอนของคุณ จงรับผิดชอบและควบคุมสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับคุณในแต่ละวัน โดยการพูดพระคำของพระเจ้า มีพลังสร้างสรรค์ในตัวคุณที่จะกำหนดรูปแบบชีวิตและสิ่งแวดล้อมที่คุณปรารถนา เพื่อเปลี่ยนแปลงลิขิตชีวิตและเปลี่ยนเหตุการณ์ในโลกของเรา จงใช้สิ่งนี้ให้เกิดผล สรรเสริญพระเจ้า ให้เรากล่าวคำอธิษฐานด้วยความเชื่อร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ด้วยความเชื่อของข้าพระองค์และผ่านทางพระคำ ข้าพระองค์กำหนดแนวทางชีวิตของข้าพระองค์ ให้สอดคล้องกับแผนการ วัตถุประสงค์ และน้ำพระทัยที่สมบูรณ์แบบของพระองค์ ข้าพระองค์เต็มไปด้วยสันติสุข ความเจริญรุ่งเรือง และการเกิดผลในทุกแง่มุมของชีวิต ข้าพระองค์เจริญรุ่งเรืองในการงานที่ดีทุกอย่าง และทุกสิ่งในโลกของข้าพระองค์ สอดคล้องกับน้ำพระทัย และลิขิตชีวิตของพระองค์ สำหรับข้าพระองค์ ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์